นั้นเชียวเหรอ
แปด แปดหนึ่งสองสามไงทะเบียนรถมันอ่ะ มันเอาไม่จีอีเด็กคนนั้นเลยอะมันจับโทรศัพท์ได้นะ
อืม
จับทะเบียนรถมัน โอเคโทรศัพท์ผู้หญิงนะ
พรพี่พรส่งน้ำพระ นะหลง
ตุ้งตุ้งตุ้งติ้งตุ้งตุ้งติ้งตะลุงตุ้งติง
มาตีมาถ่ายนางงามหน่อยดิโอ้โห
อะ
จะส่งน้ำพระ
เนี่ย
<laughs> โอ้มืดว่ะ ย้อนแสงว่ะเฮ้ย อือหือ
ไอ้แบ๊ก
อีดำหมดฤทธิ์เลยท่ะ
ไอ้แบ๊ก
มาตีดำ
พอมันกินทั้งเบียร์ทั้งข้าวปลาด้วยปวดหัวไง มันตีกัน
ย้อนแสงเลย